สบายดีสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องที่ฮักแพงกันเบิดสู่ขู่สู่คนเนาะบ่ว่า เอฟ ซี ทั้งฝั่งลาวฝั่งไทยและต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่บุญมาคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อมามาพ้อกันมื้อนี้ อยู่เฮือนลูกสาว มาอัปเดตเบิ่งก่อนเป็นจังใดแต่ละมื้อละวันเฮ็ดหยังเฮ็ดหยังอยู่ มีเครือความคืบหน้าหยังแหน่แต่ละมื้อละยามได้เฮ็ดหยังแหน่มาเบิ่งกันชีวิตประจำวันของน้องเพิ่นว่าเฮ็ดอีหยังแต่ละมื้อละยามเพิ่นเฮ็ดหยังแหน่พี่น้องเอ้ยอ่าสิมาอัปเดตให้เบิ่งก่อนเป็นจังได๋หมักถั่วขึ้นสูงแล้วบ่ได้ใส่ปุ่นใส่หยังอยู่บ่ผักกาดผักบัวอ่าหมักแข้งหมักเขือพี่เฮ็ดพี่สังเด้น่ะ
โดยสบายดี
เฮ็ดหยังอีล่ะ
นางสินึ่งข้าว
กำลังสินึ่งข้าวโอ้ดังไฟอืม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 นึ่งแล้วเว้ยบ่นึ่งก็บ่ได้กินได้บ่มีผู้นึ่งให้ได้บาดนี้
โดย โดย
เออนึ่งยันมือดำก็เอาถุงยางสวมมือแล้วจังจกอ่า
เนาะ
นึ่งข้าวนิดหน่อยบ่ใส่เต็มเตาก็ได้บ่มีบ่อนซ่อนเนาะ
เฮ็ดอันนั้นได้
หืม
เฮ็ดในครัว
เอิ้นหยัง
เอิ้นหยังเราบ่รู้
เอิ้นแนวใด
เราสิเฮ็ดของกิน
เฮ็ดกินนำ
โดย
เฮ็ดกับข้าว
โดย
อ๋อเฮ็ดได้หยังกินมื้อนี้สิเฮ็ดหยังกินหืม
หนูสิคั่วไข่
สิคั่วไข่เอ้ยกินแต่ไข่โอ้ยบ่ผักอีตู่ฮะงามขึ้นได้ได้ฮะ
งามนี่มันเป็นดอกนะ
เออเป็นบ่เป็นหยังเป็นดอกก็ได้เฮ็ดช่วงจุกๆๆๆขึ้น
ผักบัวก็เป็นดอกเลยเดะ
โอ้บ่ได้หาผักเสียนในผักเสียนมาให้เจ้าว่านไว้คั่นส้มกัน
ผักเสียน
จักบ่ผักเสียนโอ้ยตายตายตายบาดนี้เบิดเลยบ้านนอกบ่จักผักเสียนบาดนี้เพิ่นคัด
แม่วุ้น
ฮะ
แม่วุ้นลืมจบมา
บ่แม่นของแม่เด้นี่ของบ่าวสีนี่โอ้บ่าวสีลืมศพมือนึ่งข้าวอืมฮ่าเจ้านี่ไงมันแดดมันร้อนมันอ้าวอันนี่เด้ฝักถั่วโอ้ใช้ของแท้โอ้ต้นมะเขือนี่หาขี้ดินมามูนเด้อนี่ฮักเด้อนี่ปิดใบกกมันออกน้ำเมย
ปิดใบ
รู้จักบ่ใบ
ตัวต่ำๆเขาบอก
แม่นถ้าปิดออกเลยให้มันแตกวันนี้มันสิบ่ได้กินพุ่นกินนี่นี่อ่านี่ปิดใบกกมันออก มัน โอ้โหบัดบอนอยู่ห่มบัดงามมะเขือก็ได้ บัดอยู่แดดบัดบ่งามแบบเดียวกันกับคนเลยตากแดดบัดหน้าดำ บัดอยู่ห่มอยู่เย็นบัดหน้าขาว แม่บุญไปกูมือหน้าจนดำ
เดี๋ยวนี้แม่วินก็หน้าขาวเลยเด้
บ่ ดังไฟติดบ่ล่ะ อืมใช้เบิ่งวิธีดังไฟเพิ่นก่อน
ก็อาจจะหูมันไว้
เจ้าใส่เจ้าเจ้าเคยเปลี่ยนใส่รถบ่เจ้าเห็นใส่รถนะ ยางรถที่มันหัวนะ
ก็เอามาปาดนะ
แม่นมาปาดไว้ดังไฟ เสียนฟืนเสียนอย่างบัดนี้เฮาถากถากแล้วก็ใส่ถุงยางไว้ ใส่กระปุกนี่ไว้เห็นบ่ถากถากให้เป็นเสียนไว้อ้อยไฟ แม่น เป็นดังไฟติดบ่เด้เบิ่งมาเลาะเบิ่งเบี้ยมักพริกกัน เห็นบ่ไอ้ต้นเราก้าในมักม่วงมันให้นี่ ที่เป็นตะขึ้นอยู่บ่ได้นี่เนาะ
ขึ้นเยอะ
อืม ก็หดใส่น้ำแต่มันแน่มันกระแดงบ่ได้นี่
มือซ่าเนี่ยก็ฮดไอ้ไอ้ต้นเราบ่อยฮดทุกมื้อยัน
เออ เออมันเน่าเห็นบ่เบี้ยพริกเจ้าหดทุกมื้อตอนนั้นมันบ่ขึ้นเห็นบ่บัดนี้ ระวังแต่เสียวเจ้าแล้วมันสิมาขวัด
เออ
นี่เห็นบ่ ตอนมันยังน้อยซับนี่เจ้าเอาขี้ฝุ่นเด้อมาปกเด้อล่ะ
โดย
เห็นบ่เบี้ยมักพริกมา อันแนวมักพริกมาแต่เฮือนแม่บุญนี่มากดกดกได้สิบอกให้ อืม
หมักโด บ่แม่นหมักอันนะบ่หมักเพชรอันนะอยู่ไร่อยู่นาหันบ่
นี่ แม่นมักเพชรเดี๋ยวแม่สิให้เบิ่ง มักเพชรแม่งามคือหยังนี่โอ้ อุ้ยสวยอยู่นานเบิดปานอีก เห็นบ่มันขึ้นอันนี้อืม เบี้ยมักเพชรตอนนั้นเพิ่นหดทุกมื้อทุกมื้อมันมันบ่ออกบาดนี้ นี่บอกว่าบ่หดทุกมื้อเด้อ โอ้ยซ้ำสิปลูกนี่
พอดีเลยได้หลายคุ้มละ
อืมนี่ บัดยามฝนนี่เจ้าปลูกโอ้ยซ้ำสิขายมักพริกมะเขือ เฮ็ดนาวแนวใดสิได้กินได้หย่ำโอ้ พี่ มันกระดันแดดบ่แหละ เครือยานางก็ตัวใดมันใกล้ก็ซับออกโลดยานางมันบ่อึดดอกมันสิเขียวมักพริกมะเขือมันบ่งาม บ่อยาก ทางนี้ก็บ่อยากออกแดดเลยพี่น้องเอ้ยเพราะว่า ออกไปแล้วมันร้อน นี่ เริ่มต้นมะเขือเพิ่น อืม มันเป็นใบกบมันออก เห็นปะ ปิดออกกัน เป็นดอกแล้วใกล้สิได้กินแล้ว กกใบขี้หูดเจ้าน่ะขี้ฝุ่นใส่แน่เด้อแม่นขี้กกขี้หูดกกบางนาวนี่เอาใส่โลดฝุ่นเสี่ยวเพิ่นสะกกมะเขือเอ้ยหักเบิดนี่นี่อืมผักอีตู่โอ้ยแกงเห็ดปวกเด้จืดฟุยเด้มาคือมานี่เอาขี้ฝุ่นมาใส่มันงามอืมเด้เพื่อนน้องหมวยก็ได้ไว้ได้สร้างก็ได้สองคนเพิ่นเฮ็ดทั้งพี่ก็สองทั้งพุ่นก็สอง
นก
หืมใช่หนูอืม
นกมันไป
อืมระวังเด้อไฟลวกหัวโอ้จ้ะเอ้ยข้าวเพิ่นอุ่นข้าวว่าใส่น้ำมื้อหนึ่งเครื่องหม้อจักข้าวนี่น้อยอืมอืมข้าวหนึ่งน้ำอืมอืมอืม
ป้านก
ใส่นกนะนกหยังนกแต่แต่บ่ฮะ
นกอีหลีน่ะ
ใส่นกคือบ่เห็น
นกมันก็ได้
เออก็แรงแน่แซ่พุ่นน่ะถ้วยด้ามใบกินในร่างโลดกินอิ่มในร่างโลดพระสิปะไว้ถ้วยลายแนวใครใบเดียวนึงตื่นมาเช้ามาแต่ละมื้อนี่เฮ็ดหยังก่อน
ตื่นมาแต่เช้าก็นึ่งข้าวนึ่งข้าวแล้วก็รดผัก
หึ อืมแล้วพักแล้วเฮ็ดหยังต่อบัดนี้
ผักแล้วก็ แล้วก็กวาดเรือน
เพื่อนแล้วเด้ นอนอยู่ <laughs>
<laughs>
เออ
เอ้ย
เรื่องผมยังไม่ได้หดพักได้มานี่
ยังจะมาก็ฮด
มันยังบัวนะมันยังหดมันหดบ่ได้สิว่ามันแตกซะบ่ โอ้ยเนาะหากระซื้อมาแตกแหละเบิ่ง
มันมันนักน้ำบ่
เอ้ยซื้อหาสิบพันใส่งานบ่ทันดน อืมเฮ็ดจังใดดีวะ เอ๊ะบุญซื้อมา บ่ทันได้ดนนะ คันเจ้าบ่เคาะมันก่อนหาเนี่ยมาติดนี่ได้เสยล่ะเอ้ย เพิ่นเฮ็ดไป เพิ่นไปเคาะบัดนี้มันเลยบุ้มเลยบัดนี้ใช้งานบ่ได้ว่ะ เจ้าคือบ่ใส่ฮดรถลูกมันจังบ่ถึกเจ้าของเปียกก็ย่าแล้วยังสิอาบน้ำอยู่ อืมฮดได้แล้วก็อาบน้ำมันสิเป็นอิหยัง นะมาเบิ่งผักก่อน เบิ่งมะพริกมะเขือกันเพิ่นล้างถ้วย ไปเบิ่งผักเบิ่งหญ้าก่อนนะ โอ้ อืมกำลังสิงาม จนแตกเหิบความแดดนะพูนะ ยามฝนนี่โอ้ยงามบ่ได้เว้า ใส่ก็ปลูกต้นมะฮุ่งปลูกไว้ใส่ละ อืม มันฝนตกใส่โอ้ยตกมาใส่ในฝนเอ้ย โอ้หมักโมเรางามเด้นี่ เอาหมักแตงจริงมาปลูกน้ำได้ไหม เออหมักแตงจริงมาเลย เจ้า เอาหมักแตงจริง นี่หมักทั่วเพิ่นโตเพิ่นซ้อนใส่น้ำล้างออกเลยเด้นี่ โอ้เห็นบ่ ทางนี้งามทางนั้นบ่งามดินทางนั้นบ่งามหมักทั่ว นี่งามเลยเด้นี่โอ้ อืม หมักทั่ว นี่ผักหอม เดี๋ยวผักบัว ออกมาแล้วก็ตายออกมาแล้วก็ตายสิแม่นแดดคักแดดแน่ อืม อากาศจังนั้นมันก็สิเป็นสีม่วงแล้วมันแดด ตัวที่ข่อยว่านี่ออกไอ้เด้นี่ ออกน้ำตายน้ำมันก็ได้มันแดดแห้งเบิ้งสิควัดเบิ้ง นะควัดลงไปก็ขี้ดิน ปิ โอ้ เกิดน้ำตายน้ำเนาะ มันแดด อืมหมักถั่วแล้ว เอ้ย อ่าจ้ะ สาวนวลเอ้ย ฮะ เอ้ามาแต่ไสนะ
โอ้ยสบายดี
บ่ได้เปิดและถ่ายอีหลีเด้
เอา ผมมาเดือนสามผล
<laughs> เออ
โอ้ยสามหีของน้ำ
ไวเนาะ
งามงามนะ
งามไวซ้ำ
เดี๋ยวไปต้องอ้อมเดี๋ยวคักครับ
อืม พอดีคักเนาะ
งาม แมน
อ่าตามสบายเด้อเห็นเด้อ
โดยโดย
อืมเด้ได้ สิหาผักอัน ข่อยสิหาผักอันนั้นมาหว่าน ผักเสี้ยนเด้ข่อยสิไว้เมื่อขั้นส้ม ข่อยสิหว่านใช่เลย ขุดๆเลยหว่านหาคอในผักเสี้ยนมาว้า ในบักทั่วคุมนี่ช่างคือลายแท้นี่ ฮะ
เอ้าเพราะฉะนั้นอันนี้ยังเกาะว่ามันเป็นแบบฮู้ๆหั้นนะ ยังเกาะ
อืม
เขาเข็นแล้วแหละ
อืมอืมปลูกหลายไม่ได้ขึ้นแน่นี่บัดเลย
แล้วก็กลนได้
ก้นมันก็ตายแล้ว เห็นบ่มาพี่ดูพี่พี่มาปิ้นออกใบอันนี้ ปิ้นใบเทิงๆมันออก มันสิได้งาม อ่า ปิ้นออกจากน้อยตัวที่มันปกคลุมนี่เห็นบ่ เดี๋ยวปิ้นออกตัวที่ว่ามันอยู่รุมนี่เห็นบ่
นี่นะ
อ่า อยู่รุมมัน อืม เข้าเบิ่งใน YouTube ที่ที่เกษตรที่เพิ่นปลูกฝังนั่น เพิ่นเห็นวิธีใดมันจึงเป็นหมากเป็นหน่วยเด้อ นี่เห็นปะเห็นว่านี่ดีอ่ะเห็นปะ นี่
มันดีออกไม่ได้ อันนี้ เออเออบ่ได้ อันนี้นะ
อืมตัวนั้นมันออกตัวนั้นมันยังน้อย
อ่ะ
เฮาก็หาดีแต่โตกกมันใหญ่ พอโตมันน้อยเฮาบ่พาเอาออก อืม อืมจังซี่ได้นี่ อืม
แล้วก็ต้นมันใหญ่แม่นบ่
โอ้มันก็ใหญ่แล้วเนาะ มักเพชรคือกัน อืม พอบัดนี้พอบ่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 ออกแต่โตมันติดขี้ดินน่ะ อืม อ่าเฮาก็เก็บไปอย่าให้มันอยู่ใกล้ โอ้อันนี้ได้สิได้กินเนียนมะเขือ
มะเขือพอยได้ มะเขือนี่น้อยฮะ
หน่วยน้อยบ่ซะอันนี้
แม่น
บ่แม่นหน่วยใหญ่บ่ซะ
ได้ผู้พูดต้นนั้นใหญ่ๆใหญ่นะ
หน่วยแล้วว่าหน่วยซ้ำหน่วยไข่บ่แม่นบ่อันนี้
ต้นนี้นะแบบแบบนี้นะมะเขือน้อยๆอันนี้มะเขือใหญ่ มะเขือแบบ
โอ้เอา
มะเขือเนียนเด้
โอ้ตัวตัวอันนี้น่ะมะเขือเนียนตัวนี้น่ะมะเขือซ้ำโปมือนะเอาเจ้าเอาเบี้ยมาให้ใช้อันนี้
แม่น โดย อันนี้ค่ะบ่
แม่น
เฮาหวานเด้มื้อน่ะค่ะ
แม่นซะบ่
โดย
โอ้บ่แม่นบ่ซะหน่วยซ้ำหน่วยไข่น่ะ
บ่
อืมมาตายบ่แล้วฮดไว้อีกเด้อมันใหญ่ไว้ปลูกอีกอืม
ตัวนี้ก็มักมะเขือนั่นมะมะเขือเนียนเด้
เขือธรรมดาเออมะเขือเนียน
อันนี้มะเขือ
โอ้ที่ว่าเป็นแทรกแหล่ๆนี่เป็นมะเขืออัน อันนั้น
โดย
โอ้มะเขือเพาะหน่วยน้อยๆฮะแหล่ๆซัมโปมือ
ถ้าเบิ่งสีมันต่าง
เออแม่อ๋อ แม่ละคิดว่าอันหน่วยซ้ำอันนั้นน่ะเด้ เจ้าเอาขี้ฝุ่นเด้อมาโปกโลดนี่ จะปิดออกซี่แล้วบัดนี้ เจ้าเอาขี้ฝุ่นมาใส่บัดนี้มันสิได้งามๆขึ้น เห็นว่ามันตื่นตาขึ้นแต่ละมื้อค่ะ
อืม
คันเฮาคั่วได้มันยังก็สิได้กินหมากกินผล พอแล้วเออ
อันนั้นก็ลก
ตัวนั้นมันสูงอยู่ตัวนั้น กกได้มันยังน้อยฮะก็ปิดปิดน้ำสองใบนี่ก็พอ มันกำลังงามเด้ พอละถ้ามันใหญ่ก่อนยังปิดให้มันใหญ่ขึ้นมาหันก่อน แล้วแต่ ชีวิตประจำวันตื่นมาต้องเฮ็ด ผักเฮ็ดหญ้ากันเฮาบ่เฮ็ดก็บ่ได้กิน โหไปเอาฝุ่นใส่ในเด้อผักบงอันเด้อมันสิเป็นสีม่วงก็ได้ฮะ มันเป็นสีม่วงแล้วมันบ่ได้แซ่บได้มันหึน โหว่าผักบงเป็นสีม่วง
บ่
มันบ่มันหึนนี่มันสิเป็นใบคล้ายๆมะเขือนี่
อ๋อแบบนั้นนะ
แม่มันก็กินบ่ได้มันแข็งมันนี่มันบ่อ่อนบ่นุ่มบ่นวล
เนี่ยมันเป็นสีเขียวมันเป็นสีม่วง
เอ้ามันมันมันอันนั้นเด้ มันนั่นเป็นที่ว่ามันบ่พอปุ๋ยบ่พอฝุ่น พี่น้องเด้อตัวโตยขี้ดินนี่ โอเค
เอ้ยเอ้า
ได้
มันเป็นหนาม
บ่แม่นมะเขือมีหนามบ่เฮ็ดแต่มะเขือคืนแนะเบิ่งค่ะ
บ่แม่น อันนี้มันบาดเฮา
บ่
เดี๋ยวเลยเนาะ
อืม อืมพอละ หาจิ้มจิ้มแล้วเอาขี้ฝุ่นใส่เคลียร์เคลียร์มันเป็นขุมเห็นบ่คือเมื่อวานนี่ มันเป็นขุมแล้วขี้ฝุ่นใส่บัดนี้คั่วเอา
เอาอันนั้นไดเอาต้นขี้เหล็กมาปลูกต้นหนึ่ง
โอ้ยต้นขี้เหล็กเจ้าบ่ตายอึดตายอยากสิบ่เอามาปลูก
<laughs>
บ่อึดบ่อยากเอาต้นขี้เหล็ก อ่าเด้อพี่น้องเอ้ย อ่ะแต่เป็นก้อยคำลงแรงเด้จังไดก็เบิ่งเอาแย่งเอาเด้ออีหล่ะเด้อบัดนี้เด้อ เออแนวใดมันสิได้กินได้ย่ำเฮ็ดเอาบัดนี้ อ่า
โดย
เนาะ เพิ่นปลูกฝังอยากอันใดก็เฮ็ดอันนั้น อ่า อยากได้ก็เฮ็ดเอาบัดนี้บ่มีไผมาเฮ็ดให้เฮาเด้คันเฮาบ่เฮ็ดเฮาอยู่โตคนเดียวเด้หาจั่งใดแม่บุญสิขอโตไปเวียกต่อหรือว่ากลับบ้านได้มันค่ำได้เด้อ
โดย โดย
เบิ่งแยงตัวเองดูแลตัวเอง
โดย โดย
ตื่นมาก็เฮ็ดอืมผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นคอยเบิ่งเฮาอยู่อย่าให้ทางผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นผิดหวัง
โดย
เพิ่นก็บ่ได้หวังหยังกับเจ้ามากมายดอกขอแต่ให้เฮาเป็นคนดีอืมให้รู้มีความหยังความกตัญญูต่อผู้หลักผู้ใหญ่
โดย
บ่ให้หลงบ่ให้ลืมตัวเองคือแม่บุญบอกหั้นแหละวันศีลวันพรนี่ให้เจ้าไปลงวัดอยู่บ้านโพนสิมนี่เด้อ
โดย
ฉันเจ้าสิบ่ลืมเพิ่นได้จั่งใดเอ้าอีนางนี่มาแต่ไสเอ้าก็อยู่บ้านโพนสิมนี่แหละอาจจะมาอยู่เฮิงบ่ได้ละอีหล่ะก็ได้ห้าปีเอ้าคือบ่เห็นเจ้าบ่เห็นแล้วเฮาบ่ได้ไปไสไผสิรู้เฮานี่เฮาต้องไปเบิ่งว่าประเพณีของบ้านเพิ่นนี่มันสิเป็นแบบใด
โดย
เฮาถามว่าบ้านนี้เพิ่นใส่บาตรแบบใดมีจักแต่ละมื้อเพิ่นใส่บาตรมีจักบาทวันศีลหั้นนะคือบ้านแม่บุญนี่มีห้าบาทวันศีลนี่แต่ว่าอยู่นี่นี่บ่ฮู้แต่เฮาก็ต้องถาม
โดย
ซั่นเจ้าสิบ่ลึงบ่เคยมีแต่เมื่อไปบ้านเก่ากับมันบ่เคยได้จังได๋ว่าเอ้าอีนางนี่มาอยู่พี่เองเที่ยวเมื่อแต่บ้านเก่าบ่เอาเราเข้านำดอกพอแฮงอีแล้วเจ้า
อืม
<laughs> เด้อ
โดย
อ่าจั่งใดก็แม่ขอตัวกลับก่อน
โดย
พ้อกันมื้อหน้าเด้อล่ะเด้อ
โดย
สบายด
โดย สีบายดี